สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสงขลาซึ่งขณะนี้ขยายวงกว้างเพิ่มขึ้นเป็น3อำเภอทั้งอำเภอนาทวีอำเภอสะบ้าย้อยและอำเภอเทพาโดยเฉพาะในอำเภอเทพาซึ่งมวลน้ำจากสะบ้าย้อยเริ่มไหลมาถึงและทำให้คลองเทพาเริ่มล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ริมคลองแล้วปรากฏว่าเมื่อเวลาประมาณ 8:30 น.ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเมื่อมีชาวบ้านที่ขับรถจักรยานยนต์ฝ่าน้ำท่วมเส้นทางตูหยงตลาดเทพาพื้นที่บ้านโคกต้นพรวนหมู่6ตำบลปากบางอำเภอเทพาและถูกกระแสน้ำพัดรถจักรยานยนต์ไหลไปตามน้ำทำให้ผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมา2คนซึ่งเป็นแม่ลูกกันลอยไปกับกระแสน้ำโดยคนที่เป็นพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์เสี่ยงตายได้กระโดดลงไปช่วยดึงตัวแม่ขึ้นมาได้ทันส่วนลูกชายอายุ27ปีถูกน้ำพัดสูญหายไป ในขณะที่พลเมืองดีที่ลงไปช่วยคือนายธัญญามาลัยกุลอายุ51ปีก็ได้รับบาดเจ็บแน่นหน้าอกและสำลักน้ำต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเทพาแพทย์ต้องสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดซึ่งขณะที่ลงไปช่วยพลเมืองดีคนนี้ก็อยู่ในสภาพที่แขนหักด้วยและเปิดเผยกับทีมงานตัวพ่อว่าตอนเกิดเหตุไม่ได้คิดอะไรพอเห็นเหตุการณ์ก็กระโดดน้ำลงไปช่วยทันทีขณะนี้ได้มีการประสานเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่ให้ไปช่วยค้นหาร่างผู้สูญหายแล้ว ความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาเราจะลงพื้นที่ติดตามมาให้ทราบต่อไปครับ